ใครที่เกิดใน 6 ราศีต่อไปนี้ ดวงชะตาโดดเด่น เตรียมตัวรวย อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง sunpredict นะครับสำหรับในคลิปนี้เนี่ยเราจะมาดูดวงชะตากันนะครับ ว่าคนที่เกิดใน 6 ราศีต่อไปนี้ ดวงชะตาเนี่ยถือว่าโดดเด่นนะ มีโอกาสที่จะร่ำรวยตั้งตัวได้เลย จะเป็นราศีของใครบ้างก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับ เริ่มจากราศีแรกครับ คือคนที่เกิดในราศีพฤษภนะครับ ตั้งแต่ช่วงวันที่ 15 พฤษภาคม ถึงวันที่ 14 มิถุนายน หรือคนที่ผูกลัคนาแล้วออกมาเป็นราศีพฤษภนะครับ คนที่เกิดราศีพฤษภในช่วงนี้เนี่ยต้องบอกก่อนว่าจะมีผู้หลักผู้ใหญ่คอยให้การอุปถัมภ์คอยให้การสนับสนุนช่วยเหลือนะครับ แต่ว่าตัวเราเนี่ยก็ต้องจริงจังกับงานนิดนึง ตัวเราก็ต้องลงมือทำให้เต็มที่นะครับ เพราะว่าผู้หลักผู้ใหญ่คนนี้เนี่ยเขาชอบคนที่เอาจริงเอาจังกับงานมากๆนะครับ เขาชอบคนจริง เขาชอบคนที่ ขยันขันแข็งนะครับ ฉะนั้นเนี่ยอย่าอ่อนแอต่อหน้าเขาเด็ดขาด เพราะว่าเขาจับตาดูเราอยู่นะครับ เขาสามารถที่จะช่วยให้เราเนี่ย ก้าวหน้าในเรื่องของการงานได้เป็นอย่างดีนะครับ ฉะนั้นเนี่ยช่วงนี้คนเกิดราศีพฤษภก็ต้องสู้นิดนึงนะ แล้วจะประสบความสำเร็จนะครับ ราศีที่2คือคนที่เกิดราศีมิถุนครับ คนที่เกิดช่วง 15 มิถุนายนถึงวันที่ 15 กรกฎาคมนะครับ คนเกิดราศีมิถุนเนี่ยตอนนี้การงานเนี่ยค่อนข้างเติบโต การงานเนี่ยถ้าจะทำอะไร ถ้าจะมีไอเดียอยากจะลองทำอะไรใหม่ๆนะครับ ลองเลยนะครับ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยดวงชะตาเรื่องการงานของคุณเนี่ยมีโอกาสที่จะเติบโตค่อนข้างเร็วกว่าคนอื่นๆนะครับ มีโอกาสที่จะร่ำรวย มีโอกาสที่จะตั้งตัวได้นะครับ ยิ่งเป็นธุรกิจ ออนไลน์ด้วยเนี่ยยิ่งดีเข้าไปใหญ่ นะครับ ก็ลองทำดูเลยนะครับ มีไอเดียอะไรงัดออกมาใช้ งัดออกมาโพสต์ งัดออกมา ให้หมดนะครับ จะได้รู้ไปเลยว่าเราเนี่ยของจริงหรือเปล่า ลองดูนะครับ ไม่เสียหายนะครับ เพราะว่าถ้าเราไม่ลองเราจะรู้ได้ไงว่ามัน work หรือมันไม่ work จริงไหม ต้องลองดูนะครับ คนที่เกิดราศีมิถุนอย่ากลัวนะครับ ต่อมา คนที่เกิดราศีที่3นะครับก็คือคนที่เกิดราศีกรกฎนะครับผู้ที่เกิดช่วงวันที่16กรกฎาคมถึงวันที่16สิงหาคมนะครับชาวกรกฎเนี่ย ก็ เรียกได้ว่าการงานเนี่ยจะมีความ มั่นคงมากยิ่งขึ้น มีความเป็นปึกแผ่นมากยิ่งขึ้นมีโอกาสที่จะขยับขยายจนตั้ง เป็นบริษัทได้นะครับมีโอกาสที่จะขยับขยาย สถานที่ที่เราทำงานนะครับการงานเนี่ยจะเติบโตเริ่มมีความสำเร็จให้เราเห็นนะครับสิ่งใดก็ตามที่คุณลงมือทำไปแล้วเนี่ยก็มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จได้นะครับเพราะฝีมือน้ำพักน้ำแรงของคุณ ล้วนๆนะครับแต่ถ้าจะเซ็นสัญญาอะไรหรือมีข้อกฎหมายอะไรเนี่ยถ้าเราไม่ชัวร์นะครับผมแนะนำว่าให้ปรึกษา ทนายหรือผู้ที่มีความรู้นะถ้าจะเซ็นสัญญาอะไรพวกนี้อย่ารีบนะครับเฉพาะเรื่องการเซ็นสัญญานะอย่าไปรีบเซ็นอย่าไป ใจร้อนนะครับปรึกษาฝ่ายกฎหมายดูนะครับแล้วจะดีเอง ต่อมา คนที่เกิดราศีที่4นะครับ คือคนที่เกิดราศีพิจิกนะครับคือผู้ที่เกิดช่วงวันที่16พฤศจิกายนถึงวันที่15ธันวาคม นะครับ คนเกิดราศีพิจิกเนี่ยตอนนี้เนี่ยมีโอกาสที่จะมีรายได้จากงานเสริมมีรายได้ขึ้นมาอีกหนึ่งทางนะครับแม้จะยังไม่ใช่ก้อนที่ใหญ่แบบโอ้โห อลังการมหาศาลอลังการงานสร้างนะครับแต่จะมีรายได้เพิ่มขึ้นมานะครับก็คิดจะทำอะไรคิดจะ ลงมือทำก็ททท.นะครับทำทันทีเพราะคุณมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จนะคนที่เกิดราศีพิจิกถ้าเรามัวแต่วางแผนมัวแต่คิดเยอะมัวแต่ กังวลกลุ้มใจไม่มีประโยชน์นะครับการกลุ้มใจการ คิดมากเกินไปเนี่ยไม่ค่อยมีประโยชน์เท่าไหร่นะครับก็ลงมือทำนะครับการลงมือทำคือความสำเร็จนะครับก็อยากให้ชาวราศีพิจิกเนี่ยลองลงมือทำดูนะครับโลกยุคนี้เนี่ย ค่อนข้างไปเร็วนิดนึงแต่คนราศีพิจิกเนี่ยก็มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จได้นะครับ ต่อมา ราศีที่5ที่ดวงดีคือคนเกิดราศีธนูนะครับราศีธนูเกิดช่วงวันที่16ธันวาคมถึง13มกราคมหรือลัคนาราศีธนูนะครับคนเกิดราศีธนูเนี่ยการลงทุนอะไรก็แล้วแต่ที่เราเคยลงทุนไว้หรืออะไรพวกนี้กำลังจะงอกเงยเงินที่ เคยลงไว้เนี่ยกำลังจะงอกงามนะครับเริ่มจะเห็นผลลัพธ์ของการลงทุนเริ่มจะเห็นผลลัพธ์ของการศึกษาการเรียนรู้หรือการเข้าคอร์สหรือคุณจะไปพัฒนาตัวเองด้านไหนมาเนี่ย คุณจะ เริ่มเห็นผลแล้วเริ่มเห็นผลในหลายๆด้านในหลายๆสิ่งในหลายๆอย่างนะครับคุณเนี่ยชาวราศีธนูเนี่ยจะเริ่มเห็นผล ขึ้นมานะครับมีโอกาสที่จะทำให้คุณมีรายได้มากกว่าเดิมนะครับก็ศึกษาหาความรู้นะครับช่วงนี้เนี่ยจะลงมือทำอะไรก็ยังไม่สายเกินไปนะก็ขอให้ศึกษาหาความรู้ให้ดีนะครับบนโลกออนไลน์ไม่มีอะไรสายเกินไป นะขอให้คุณ สู้นิดนึงก็แล้วกัน นะครับช่วงนี้อาจจะเหนื่อยหน่อยผมก็เหนื่อย <laughs> แต่ว่าเชื่อเหอะเดี๋ยวเราจะผ่านมันไปด้วยกันนะครับ ต่อมาราศีที่6ที่ดวงดีนะครับคือคนที่เกิดราศีกุม นะครับคนที่เกิดราศีกุม ก็คือผู้ที่เกิดช่วงวันที่13กุมภาพันธ์ถึงวันที่13มีนาคม คนที่เกิดในราศีนี้เนี่ยจะมีผู้หลักผู้ใหญ่ใจดีใช้คำว่าใจดีเลยนะครับเป็นคนที่ นิสัยดีด้วยใจดีด้วยหน้าตาดีด้วยนะครับคอยหนุนหลังคอยช่วยเหลือคุณนะครับแต่เมื่อเขาช่วยเหลือคุณแล้วคุณต้องไม่เอาเปรียบเขานะครับคุณไม่ใช่ว่าเฮ้ยชิวๆก็ได้ ไม่ควรชิวๆนะครับควรที่จะตั้งใจให้มากกว่าเดิมยิ่งเรามีผู้หลักผู้ใหญ่ใจดีเนี่ยเรายิ่งควรต้องตั้งใจให้มันมากขึ้นไปอีกนะครับเพราะว่าผู้ใหญ่ใจดีท่านนี้เนี่ยท่านมีเมตตาสูงจริงๆนะครับก็ต้องตั้งใจนะครับให้สมกับที่เขาช่วยเหลือเรานะครับก็อันนี้เป็น6ราศีที่ดวงดีนะครับก็ขอให้ทุกคนดวงดีร่ำรวยประสบความสำเร็จแล้วก็มีแต่ความสุขความเจริญในชีวิตนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับฝากกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งให้กันด้วยสวัสดีครับ